อู้นี่ต่างประเทศชอบมาก
ได้ๆ ค่ะขอบคุณมาก
นี่ครูเกตนะซื้อไว้ข้างบ้านประมาณสิบกว่าใบ
อ๋อ
คุณยายถัก
ค่ะ
พาเด็กไปเรียนรู้นอกพื้นที่ไง เด็กอะแล้วคุณยายก็ถักโชว์ไหนๆไปแล้วก็ซื้อซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ใช้เองหรอกฝากเพื่อน มันเป็นงานฝีมืออะ
อา
งานจักสานแล้วก็ราคาไม่แพง
ค่ะ
คนแก่ทำอ่ะ
ค่ะ
เออ มันมันคนคนได้ก็ชื่นใจเนาะ
ใช่ ๆ ๆ
คนได้ก็ชื่นใจเป็นเป็นงานแบบ handmade อ่ะ
ใช่
ต่างประเทศชอบมาก
ใช่
เพื่อนครูเกตอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย พอเห็นแบบกระโดดเลยอ่ะ มีชิ้นเดียวในโลกอ่ะ
ค่ะ
มันมีที่ไหนอ่ะมี
จ้ะ ตอนถ้า ถ้า ถ้าฝนไม่ป่วยอะ งานมันก็คงจะไปไกลแล้วแหละตอนนี้มันมันสะดุดช่วง
<laughs> อ๋อค่ะ
ช่วงเราป่วย เพราะว่าคือน้อง ๆ ก็จะได้แต่ผลิต มันจะไม่มีการได้กระจายออกไปเยอะ มันก็จะอยู่ในกลุ่ม
คือคือไม่มีตลาด
ใช่ ๆ มัน เรามีตลาดรองรับแหละ แต่ว่าเราป้อนงานไม่ทัน เพราะ หนึ่งคือเราเป็นตัว
อืม
support ทีนี้พอเราป่วยปุ๊บ แฟนก็ไม่เข้าใจในการ support ตรงนู้นตรงนี้มันก็
อืมใช่เขาไม่ได้อยู่กับเราแต่แรกว่างานนี่เป็นยังไงเนาะ
ก็เลยต้อง ใช่ๆใช่ ๆ แต่เนี่ย
คือถ้าเขาก็มีงานเขาอะเนาะ
ใช่ ๆ เขาก็มีงานเขาช่วงนั้นน่ะคะ
อืมคือถนัดคนละอย่างเขาก็เป็นทหารเรือ
เออใช่ ใช่ค่ะ เกษียณแล้วค่ะ
เป็นแม่บ้านตอนนี้เกษียณละ
เกษียณแล้วค่ะ เกษียณหลายปีแล้ว
อืมอืมค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปพิจิตรกันเนาะ
ไปพิจิตรค่ะอยากไปดูลูกชาย
แล้วก็แล้ว อยากไปดูลูกชายแล้วก็นอนค้างคืนแฟนก็ไม่ว่า
ใช่ ไม่ว่า
ไม่ว่า เออเราก็ดีใจเนาะได้เจอครูฝนนี่
เขาบอกว่า "อุ๊ย เขามีลูกโดยที่เขาไม่ได้เลี้ยง" เขาบอก
<laughs> นี่น่ารักมากเลยมีลูกไม่เคยได้เลี้ยง คุยกับครูฝนไม่เห็นหน้ากันนี่เห็นหน้า
เออค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะบ๊ายบายคลิปครูฝนแล้วนะครูฝนแข็งแรง จะไปพิจิตรกับครูเกต
ค่ะ
นอนค้างคืนกันไปหาลูกชาย
ไปหาลูกชายค่ะ
บ๊ายบายครับแม่แม่ <laughs> โอ้ยชื่นใจ เพราะว่าครูคนถามครูเกตอะ